สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปากฮีชาแนล channel ที่เราจะไปกัดไปขบไปเพาะให้กับแบบเหมือนกับเรื่องนี้ที่เราจะไปกัดด้วยจ้ะ Bite Me จ้ะ
Bite Me Bite Me
Special Edition อีกแล้วครับ
เพียงความขบเพาะ
ไปขบไปเพาะเพราะอะไรเพราะว่าเราปากดีไงเราใช้ได้เราใช้ปากได้แล้วเรื่องนี้มันเรื่อง Bite Me พอดี เป็นการ
ไหนพี่ปานโชว์ซิปากฮีโลโก้ยังไงนะ
แรงมากนี่เป็นปากเบี้ยวนี่อันอัมพาตจ้ะ ต่อไปคือเรื่องของเรื่องคือเรื่องนี้เรื่อง Bite Me เนี่ยนะครับ ได้คำแนะนำมาจากลูกบ้านเนอะว่าแบบว่าเนี่ยเรื่องนี้นะออกมานะ มีเป็น Official Trailer จะ react ไหมก็เลยแบบว่าอ่ะพูดตามตรงไม่ได้หาข้อมูลใดๆ ยกเว้นโหลดคลิปมา แล้วก็รู้เรื่องว่า อ๋อ ชื่อ Bite Me ส่งรักเสิร์ฟร้อน โอเคไหมแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามัน
ไม่ต้องบอกเลยว่าตอนแรกพี่ปอนได้ยินมาว่าพี่ปอนได้ยินผิดว่าได้ยินเป็น bright to me
Bright and me อะไรอย่างเงี้ยเป็นลูกอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ว่ะเป็น bite B I T E bite แปลว่า
กัด
กัดขบเพาะนี่แหละอย่างเงี้ยขบขบนะ
กรุบกรุบเนาะ
ว่ามันเป็นแบบดูเสร็จปุ๊บเราค่อยมารู้เรื่องด้วยกันนะว่าใครทำอะไรอย่างเงี้ย
ได้ตามนั้นครับ
ดูไปพร้อมๆกันแล้วก็รู้เรื่องไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนอ่ะ
ได้ครับ
จ้ะถ้างั้นไปครับทุกคน
เป็นเชฟเหรอ
อ๋อมีส่งอาหารกับเชฟอุ้ยตายแล้วชื่อเรื่องส่งร้อนเสิร์ฟรักครับท่านผู้ชมขอโทษจริง
ชอบอ่ะ
อย่างนายนี่มันก็ไม่ได้มีคุณสมบัติของความเป็นเชฟอยู่แล้ว อย่างมากก็เป็นได้แค่เจ้าของร้านอาหารธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละ
ใช่ AF ป่ะใช่ป่ะ
เสิร์ฟได้
ครับเชฟ
เชฟคะ
น้ำพี่ตีใช่ตี AF
ซา
นี้ AF
ขอโทษครับ ผมลืมครับ
ข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่สุดพิเศษจากร้านอิ่มเอื้อของน้องครับ
ใช่มาร์คสิวัตรป่ะ
ถ้าน้องใบมีคนนั้นมาอีก บอกผมนะครับ
คนไหนคะ
คนที่พี่จะกินเขาอะ
อุ้ยแรง
ของหนูค่ะเชฟ
แม่ครับ เอกขอกลับทำอาหารที่บ้านได้ไหมครับ
แม่ส่งให้เอกเรียนสูงสูงจะได้ไม่ต้องมาทำงานเหนื่อยเหมือนแม่
เชฟคะ น้องไบร์ทมีมาแล้วค่ะ
น้องไบร์ทมีว่ะ
พี่ตั้งใจจะส่งเอก เข้าแข่งขันในรายการเชฟ
คือเชฟปอนนี่ใช่ไหม
ผมว่า สิ่งที่พี่ทำ
ใช่ไหมมาสเตอร์เชฟใช่ไหม
พี่ทำเพื่อตัวเองมากกว่า
เอกไม่ได้ขับไบค์มีแล้วเหรอลูก
เอาว่ะ อุ้ยตายแล้ว
ปู่ม่าน
กระซิบรัก
อุ้ยตายแล้ว
กระซิบรักย่าม่าน พี่ได้ยินไหม ผมไม่รู้สึกอะไรกับพี่เลย
พี่เคยคิดกับตัวเองนะ ถ้าพี่แก่ตัวลง พี่จะไปทำอะไร ที่ไหน แล้วก็กับใคร พี่ได้คำตอบแล้วแหละ
น้องหน้าหวานมาก
หวานมาก
อืมอืม
ส่งร้อนเสิร์ฟรักครับทุกคน
พี่เอื้อชอบกินหมูเยอะหรือเปล่าครับ
ชอบนะ ชอบเยอะด้วย แล้วเอกอะ ชอบปะ
ชอบครับ
ชอบหมูอะ
ชอบพี่ครับ
ชอบพี่
I love
มันนั่งกรีดอะไรกันตอนตีหนึ่ง
โอ้บ้าบอ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับ ส่งรักเสิร์ฟร้อน เอ้ย ใช่ <laughs> ใช่ไหม ไม่ใช่
ส่งร้อนเสิร์ฟรักป่ะ
ส่งร้อนเสิร์ฟ
ร้อนเสิร์ฟรัก
ต้องส่งของร้อนๆไงแล้วก็เสิร์ฟความรัก
ร้อนเสิร์ฟรักโอเคโอเคอ่ะผิดแล้วผิดอีกผิดซ้ำผิดซ่าขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ว่าคนหนึ่งที่จำได้แม่นยำมากคือซี ไม่ใช่ซีเอาใหม่ชื่อมาร์ค
น้องมาร์ค
แล้วไปเอาซีศิวัตรมาจากไหน
ที่จะได้จากไหนช่องเจ็ดไง
ช่องเจ็ดโอเค เออมาร์คศิวัตรกับมาร์คศิวัตรน่ารักน่ารักน้องน่ารักมาก แล้วก็มาเล่นตอนคือมันเล่นตอนนี้คือกลายเป็นหวานเลย คือน้องเคยเล่นเป็นเค้กเคยเล่นเป็นเค้กมาก่อน แล้วพอตอนนี้มาเป็นเมะแล้วมัน ดูหวานเลยอ่ะ เคยเล่นเป็น support พระเอก อันนี้ก็จะกลายมาเป็นแบบว่าเป็นนายเอกไง
นายเอก
น่ารักน่ารัก แล้วก็โอ้โห ดารารุ่นใหญ่เยอะนะ
ได้
ดารานักร้องก็เยอะนะตระกูล AF อย่างนี้นะ ใช่ไหม มีทั้งตี AF ซันนี่ AF เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็พระเอกชื่ออะไรนะ
ยังไม่แน่ใจอะผมแต่ผมน่าคุ้นมากเลยพี่ถ้าเกิดจริงๆนะขอฝากลูกบ้านมาคอมเมนต์หน่อยละกันขอโทษจริงๆพวกพี่ไม่ได้หาข้อมูลขอโทษจริงๆครับก็คือพอเห็นปุ๊บแนะนำปุ๊บเราก็ดูกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืม
ดูเลยจ้ะดูเลยอันนี้พูดแล้วนะบอกกันไว้ก่อนแล้วนะว่าเราดูกันเลยเราก็ไม่มีข้อมูลอะไรด้วยกันอัน
อืม
ใช
นี้แหละ
่
มันดีตรงนี้คือลูกบ้านเราน่ารักเสมอลูกบ้านเรามักจะให้ข้อมูลเราแน่นเสมอจริงๆว่าเป็นใครแบบไหนยังไงรวมถึงใครอยากแนะนำใครในเรื่องนี้บอกกันพวกเราด้วยเนาะเพราะว่าเราบอกตาม
บอกก็ด้วยนิดนึงฮะ
อืม
ตรงว่า <laughs> ยากนิดนึงนะครับจริงๆ
<laughs>
ใครเมนใครด้อมใครมาบอกเราด้วยนะอืม
อ่าได้ได้ได้
อืม
แล้วก็อย่าเพิ่งว่าเราเพราะเราอ่ะไม่มีอะไรให้ว่าเพราะเราไม่รู้จริงๆ <laughs>
อืมอืม
เราไม่รู้จริงๆจะว่าไปเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าเราไม่รู้มันไม่รู้ตัวจริงๆนะครับแต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้ว
อืม
คือเรื่องน่ารัก
น่าสนใจน่าสนใจ
มันเป็น ถ้าสมมติว่าจะบอกว่าเป็นเพราะก่อนหน้านี้มันจะมีมินิซีรีส์ในการทำอาหารเครื่องดื่ม
อืมอืมอืม
เนาะแต่ว่าพออันเนี้ยพอมันเป็นซีรีส์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่มันเกี่ยวข้องซีรีส์วายขอโทษซีรีส์วายเรื่องแรกที่เกี่ยวข้องกับการทำอาหารแบบ
อืม
เต็มๆแล้วก็มันก็จะมีอีกเรื่องนึงที่มันเป็นเรื่องกับแบบว่ามีแม่เป็นเชฟอันนั้นก็เรื่องที่แบบว่าพี่ชอบเหมือนกันคือดาราที่พี่ชอบเหมือนกันน้องพีคเล่นแต่ตอนนี้ก็คือกลายมาเป็นเรื่องเนี้ยส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องมีการถ่ายแบบสวยๆอะอาหารนะเพราะเมื่อกี้ดูเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วกูหิวอุ๊ยอุ๊ยตายแล้วหิว
อืม อ่าถ่ายอาหาร
อะไรอย่างเงี้ยอยากกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูแล้วแบบอุ้ย
<laughs>
น่ากินอ่ะอาหารมันจะต้องน่ากินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประกอบกับมาทำแบบเนาะการถ่ายแบบเกาหลีมีความเชฟมีความอะไรอย่างเงี้ยแสงเสริมดูแบบอารมณ์แบบเกาหลีเกาหลีหน่อยอะไรเงี้ยก็น่าจะดูแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อืม
มีความเป็นไปได้ที่จะทำให้ดูแล้วอาหารน่ากิน อาหารของเราน่าอร่อยแล้ววิธีการทำอาหารอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าการกลับมาบูมก็ได้ ใช่ไหมวิธีการทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นจ้าคนอื่นว่ายังไงบ้าง
พี่ป๊อปว่าไงครับ
หญิงชรา
มีความเป็นซีรีส์ที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อะ
อืม
อ่า
เพราะว่า ถ้าพูดถึงเมืองไทยนะเอาจริงๆเด็ดที่สุดก็คือต้องเรื่องอาหาร
อ่า เนาะ food authentic เนาะ
นะ คุยกับฝรั่งแบบว่า10คนพอถามว่าเป็นคนชาติไหนบอกเป็นคนชาติไทยสิ่งแรกที่โผล่ออกมาก็อุ้ย I like Thai food
อ่าอย่า
อืม
คือแบบ ต้องแบบสัก 80% น่ะที่พูดถึง
อืม
เรื่องอาหารก่อนอ่ะแล้วก็เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวว่าไป
ใช่
ซึ่ง อยากเห็นแบบซีรีส์ที่แบบทำเกี่ยวกับอาหารดีๆแล้วแบบ ให้รายละเอียดที่แบบว่า ไม่ใช่แค่ว่าแบบเห็นภาพอาหารแค่อร่อยดูดีแต่มีประวัติเล็กๆน้อยๆว่าแบบ
อืม อืม
ใส่เครื่องอันนี้มันดีต่อสุขอะไรยังไงด้วยความที่เราเคยดูซีรีส์ของชาติอื่นๆ
ฮะ
ที่เกี่ยวกับอาหารเราแบบเอ้ยทำดีเรารู้สึกว่าเฮ้ยอาหารไทยเด็ดกว่านั้นอีก
อืม
มันมีอะไรให้เล่นเยอะมากๆเลย
อืม
เช่นเดียวกันกับ เนื้อเรื่องในครัวนั้น ก็มีผู้หญิงแซ่บนะตัว
อืม
เรียกว่าเชฟละกัน
อ่า
กับคนส่งอาหารซึ่งมันเป็น มันเป็นธุรกิจที่อยู่ใกล้ตัวแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้
อืม
อืม
ด้วยความที่แบบนะอย่างพี่อย่างออฟอย่างเงี้ยเราทำธุรกิจร้าน
อืม
ธุรกิจร้านอาหารใช่ครับ
อาหารกัน เราจะเห็นหลังบ้านเยอะซึ่งแบบคนที่ไปนั่งกินในร้านอาหารเราจะไม่ค่อยได้เห็นหลังบ้านมันจะเห็นความโกลาหลความที่แบบอาหารจะออกมาจานนึงยังไงหรือแม้กระทั่งออกมาแล้วเนี่ยพอไปถึงมือคนส่งอย่างไบมีอย่างเงี้ยคนวิ่งมาเอาอาหารไม่ได้อาหารออเดอร์ไบมีไม่มีเป็นปัญหา
อืม อืม อืม
อืม
เลยนะก็เป็นเรื่องได้อะไรเงี้ยซึ่งแบบ
อืม อืม
เราคิดว่าน่าจะได้ดูอะไรตรงส่วนนี้ด้วยแล้วก็เรื่องของความรักที่ค่อนข้างจะดูต่างวัยนะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อืม
นิดนึงนิดนึงกับความธรรมชาติที่เหมือนกับดูแล้วตัวบ้านนายเอกน่าจะอยู่ต่างจังหวัด
อืม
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 อ่าน
อืม
ที่
นั่นเหมือนจะเป็นจังหวัดน่านไหม
คนต่างจังหวัดเหรอนั่นอีกแล้วเหรอ
อืม ใช่น่าน
เพราะจะดูจากภาพนี่ไงภาพเรื่องกระซิบรักอ่ะ
กระซิบรักไงอืม
อ๋อม่านปู่ม่านปู่ม่านย่าม่าน
อืม อืม อืม
ก็เลยคิดว่าแบบ เลยคิดถึงคำว่า soft power เพราะเนื่องจากนอกจากเรื่องของอาหารแล้วยังเรื่องของสถานที่ชนบทความธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คิดว่าน่าจะดี
อืม
อืม
อ่าโอเค
แต่สิ่งหนึ่งขอแตะนิด
อ่ะดอก อ่ะ
ได้จ้ะ
นึง
อืม
เวลาถ่ายจริงๆช่วยแต่งหน้าน้องอ่อนหน่อยนะคะ
<laughs>
ผู้ชายหน้าแน่นมากเลยทุกคนแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันกวน
<laughs>
รบกวนสายตาเราเหมือนกันเออ
สมาธิเราไปกับเรื่องได้ไม่เต็มที่เพราะแบบอาการเห็นแบบอายแชโดว์เข้มมากแก้มเข้มมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็เลยนิดนึง
เราไม่ได้ดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคอนเสิร์ตยังพอ
อ่า
ใช่
ไหวอะไรอย่างงี้
อืม
พอเป็นซีรีส์
ใช่
คือหนังมันเป็นเรื่องของธรรมชาติอะนะเรื่องของอาหาร
ปุ๊บแล้วมันไม่สบายตา
อืม
การกินเรื่องของอยู่ชนบทอะไรอย่างเงี้ยแต่หน้ามาแน่นๆมันดูคนละทาง
แล้วประเด็นอ่ะพี่ป๊อปเวลาอยู่ในครัว เวลาอยู่ในครัวมันต้องเยิ้ม
หน้ามันจะไม่อย่างนั้น
น้ำมันม่วง
อืมอืม
เออ อะไรอย่างเงี้ย
มันขาด
ก็ลองดูนะครับอันนี้เป็น
มันขาดความ realistic ไป
เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรา
เออ
อืม
เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราจริงๆนี่แค่ความคิดเห็นส่วนตัวแต่ถ้าสมมติทำออกมาแล้วโดยที่แบบหน้าไม่แน่นขนาดนี้แล้วว่าฟิลเตอร์ไม่ต้องแบบว่าทำให้ผิวแบบว่าแทบไม่มีรูขุมขนขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็
อืม
อืม
น่าจะรู้สึกแบบโอเคมัน
ไม่เข้าใจแหละบางที
คือเข้าใจว่า beauty privilege มันต้องมี
ถ่ายสวยในครัวแต่อะไรเงี้ยบางทีก็พอเป็นจริงในครัวมันก็ไม่ได้สวยงามขนาดนั้นโอเคหน้าฉากมันใช่แหละแต่บางทีคนอยู่ในครัวเนาะหน้ามันก็หน้ามันได้ไงมันก็จริงๆความเป็น
เออ
อืม
realistic มันต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องแต่งนะครับแต่งบาง
ใช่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 
ฟิลเตอร์ใส่ไปเถอะอะไรได้หมดแต่แบบ
อืม
หา balance นิดนึง
แค่เมื่อกี้มันดูเยอะไปหน่อย
อืม มันแน่นไปนิดนึงขาดความ
อ่ะ
realistic อะเนาะอืม
อืม
ใช่ใช่
อ่ะ คนต่อไป
อ่ะ
อ่ะ
จ้ะ
ผมไหมอ่ะผมก็ได้
ลูกก่อนก็ได้
ผมคิดถึงผมคล้ายๆพี่ป๊อปคือผมเห็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วผมเห็นยังไงดีอ่ะต้องพูดตรงว่าหลังๆเราก็ทำเกี่ยวกับซีรีส์วายค่อนข้างจะเยอะอะเนาะ
ได้ อืมอืม
ก็เห็นความพัฒนาของทุกสิ่งแล้วก็เห็นการพัฒนาของเนื้อเรื่องขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เราคิดว่า ซีรีส์วายเนี่ยถ้าจะทำทุกช่องแล้วเหมือนกันนะ ถ้าจะ
อืม
คือถ้าจะกลายเป็นเหมือนละครปกติที่เราดูกันแล้ว ซึ่งทางความคิดผม
อืม
ใช่
ว่ามันดีคือตลาดมันก็กว้างขึ้นคนในประเทศก็ได้เสพอะไรที่มันโอเคอะในช่องที่เราเห็นชายหญิงเขาเล่นกันอ่ะแทบจะทุกช่องนะชายชายก็เริ่มมาหมดแล้วนะทุกอาชีพเลยนะ
อืม
อืม
อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เห็นการพัฒนาแล้วก็เห็น ลู่ทางที่มันจะไปได้ไกลกว่านี้อีกอย่างที่เราเคยตั้งใจตั้งแต่แรกในการทำช่องนะว่าจะสนับสนุนซีรีส์ไทยนู่นนี่นั่นไม่ใช่แค่วายอย่างเดียวนะทุกซีรีส์อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เรามาดูวายค่อนข้างเยอะช่วงหลังก็เลย
อืม ใช่ใช่ใช่
เห็นความที่พยายามทุกคนพยายามดิ้นแหละ
อืม
ดิ้นออกไปจากกรอบดิ้นออกไปจากขนบ
อืม อืม
แต่ว่าก็ยังไม่ลืมขนบนะเพราะมันเส้นเรื่องหลักของวายเขาก็ต้องมีอยู่แต่เนี้ยแต่เห็นถึงความก้าวหน้าพัฒนาแล้วก็เรื่องนี้ก็ ดูน่าสนใจแล้วก็ เรื่องในครัวเนาะ เดี๋ยวนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเทรนด์หรือเปล่าแต่มันคือเป็น passion ของคนหลายๆคน ที่อยากทำอาหารมันก็มีทั้งคนที่อยากทำจริงๆคนที่อยากทำเพราะ
อืม
แค่เป็นเทรนด์หรือ สนุกสนานหรือแบบทำและเก๋มันก็มีแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของอาชีพจริงๆนะมันคือศาสตร์หนึ่งมันคือศิลปะอย่างหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ศิลปะเนี้ยก็ถือว่าเป็นศิลปะที่ศิลปะการทำอาหารการทานอาหารของคนไทยถือว่าเป็นสุดยอดของโลกเหมือนกัน ก็คิดว่าถ้าเกิดทำออกมาแล้ว อาหารน่ากินนักแสดงเล่นได้ทุกอย่างดู กลมกลืนก็คิดว่าน่าจะไปได้ดีทีเดียวเชียวไม่น่าพลาดครับ
อืม อืม
อืม
อืม
อ่ะพี่เจมว่า
โอเค อ่ะ เลิกกัน
อ่า ชอบอยู่แล้วชอบอยู่แล้วชอบเลยพวกซีรีส์มันเกี่ยวข้องกับ อาหารนะว่าจะเป็นของชาติไหนก็ตามเป็นคนที่ชอบกินไงเลยเป็นพื้นฐานเดิมอะเนาะแล้วก็จริงๆแล้วอย่างที่ป๊อปพูดแหละประเทศ
ไม่พี่เจมอย่าลืมเรากินอาหารขยะเราจะไม่กินอาหารพวกนี้
อ๋อ เราคุยเขียดบางทีเราก็อยากจะกินในภัตตาคารมาลูกบางทีเราคุยเขียดแล้วก็
อ๋อรอโอเค
โอเคโอเค
บางทีมันก็เลอะมืออะไรอย่างเงี้ยอืมเออ
เราอยากกินเหลาไม่ใช่เหลาเย่
<laughs> จะกินเรา
อยากกินเหล้าอะเอออะไรอย่าง
อย่างเดียว เออ
<laughs>
เงี้ยบ้างลูกมันก็ต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกว่ามันเป็นที่ป๊อปพูดเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของอาหารอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรา
เออ เออ
อืม
ชอบเรื่องอาหารเราโตมากับประเทศไทยนะเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ฝรั่งเศสอีกฝรั่งเศสเองก็เป็นประเทศที่มีชื่อเสียงเรื่องอาหารแล้วฝรั่งเศสเองก็จะใช้อาหารในการขายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในละครในซีรีส์หรือว่าหนังของตัว
ถูกต้อง
อืม
เองหลายๆเรื่องเหมือนกันตรงเนี้ยเพราะมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างแท้จริงและในเรื่องนี้ที่เห็นอีกอย่างนึงคือเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวแหละเพราะประเทศไทยเนี่ยนอกจากอาหารจะดังแล้ว
อืม
scenery มันก็ยังโอเคด้วยไอ้เรื่องของอาหารเนี่ยรู้สึกว่าการเอาอาหารมาผูกเกี่ยวกับความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่เออ มันมีปรัชญาอะไรลึกๆเยอะนะกับอาหารอะไรเงี้ยเพราะอาหารเนี่ยจริงๆแล้วอะนะคนเราเวลามันรักกันมันเหมือนกับส่วนผสมนะที่มันผสมเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยมันจะผสมเข้า
อืม
อืม
กันได้หรือเปล่าถ้ามันอยู่ด้วยกันได้มันก็เป็นส่วนผสมที่แบบว่าทำให้รสชาติมันครบทั้งหมดทุกอย่างมีความเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบว่าไม่มีรสชาติใดรสชาติหนึ่งที่มันโดดเกินไปมันผสมผสานกันเป็นกลมกลืนอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งว่าการเลือกส่วนผสมอาหารผิดเนี่ยเลือกผิดปุ๊บเนี่ยทำต่อไปยังไงก็ตามเนี่ยมันกินไม่ได้มันก็เหมือนความรักกันเนาะถ้าเลือกผิดส่วนตั้งแต่ต้นเนี่ย นะมันก็ผิดมันก็เก็บไม่รอดมันเหมือนกับอาหารจริงๆมันการเปรียบเทียบความหมายของอาหารกับความรักอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ชอบแล้วก็อย่างที่พี่ปอนพูดเมื่อกี้แหละรู้สึกว่าเห็น
มันก็ไปไม่รอด
ไม่แน่ใจคือเท่าที่เหมือนกับลูกบ้านบอกมามันน่าจะเป็นนวนิยายแต่
อืม
เรื่องเนี้ยตัวละครนะตัวละครนะมันชื่อว่าเอกเอื้อใช่ไหมตัวละครหลักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นลักษณะของแสงของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนึกถึงผู้กำกับคนหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจผู้กำกับไม่ใช่คนนี้หรือเปล่าคือคุณเอกชัย
เพื่อครองธรรม
เอื้อครองธรรม ซึ่งเขาทำซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกับอาหารอยู่หลายเรื่องเหมือนกันที่ on อยู่ทาง
อืม
Netflix แล้วก็เคย on ทาง GMM 25ด้วยแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเอ้ยเอามาจากชื่อผู้กำกับหรือเปล่าในเมื่อมันเป็นนิยายอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนนะผู้กำกับเอกชัยเอื้อครองธรรมเอกเอื้อนี่มาจากชื่อผู้กำกับหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่มีข้อมูลเพราะฉะนั้น
อย่าลืมว่ามีเอกชัยเอื้อสังคมเศรษฐ์ด้วยนะจ๊ะ
อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นะจ๊ะ
รู้จักแต่เอกชัยทองศรีชัยไง
สวัสดีคุณ
จ้าโอเคจ้าไปให้ครบทุกภาคไปให้ครบทุกวงการทุกรุ่ง
เออ เอาเล่าเอา
นะ
เอา
เอาล่า
เล่าเอาเล่
เล่า
นั่นแหละ
า
เดี๋ยวเจ๊มดดำก็เตะเลยนะ
<chuckles> เออ
โอเคโอเคก็เนี่ยที่ว่าน่าจะมีอะไรที่น่าติดตามแล้วก็น่าดูเนาะมันอย่างที่ออกว่ามันก็ออกนอกวงการไปแล้วล่ะออกนอกวงการตรงที่ว่าออกนอกรั้วมหาวิทยาลัยเป็นอาชีพที่แบบว่า
น่าติดตาม
เป็นเรื่องที่เหมาะกับโควิดมากเลยนะเรื่องนี้นะ ช่วงนี้ไบแมนดีมากเลยนะสำหรับ
อืมอืม
ช่วงนี้ของโควิดเนี่ย
อืม
นะ
อืม
จริงจริงจริง
ทุกประเทศเนี่ย นะอาหารสั่งมากินที่บ้านเนาะ
อืม อืม
น่าดูน่าดู
โอเค ดีครับดีอันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะคือแทบจะแตะทุกช่องละสมมุตินะครับสมมุติว่าใครก็ตามแต่ จะทำซีรีส์วายเกี่ยวกับในหัว เกี่ยวกับเกาะเกี่ยวกับปะการังเกี่ยวกับเดินเกี่ยวกับแบบว่าสะพานปลาอะไรอย่างเงี้ยบอกได้นะชอบมากคือว่าตอนนี้คือเราเห็น scenery มาแบบว่านึกเมืองไทย
อืม
ใช่ใช่ไปทะเลนู่นนี่นั่นเนาะ
นึกออกปะ คือเราเห็นเหตุการณ์ นิดหน่อยๆเราเห็นแค่นี้นิดหน่อยๆเพราะเราจะไม่แบบว่ายังไม่มีอะไรอย่างไงที่มันเป็นแบบ
อืม
ลูกทะเลออกทะเลจริงจังแบบว่าออกคนหาปลาเนี่ยออกปะคือเราก็จะเห็นแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอ่ะเมืองเหนืออย่างเงี้ยอ่ะภูเก็ต
อืม อืม
ในหัวอะไรเงี้ยอยากเห็นในหัวอย่างเงี้ยเหรอ
เบาๆสถานที่ท่องเที่ยว
อืมอืม
อยากเห็นในหัวจริงๆเพราะเราเห็นพ่อเลี้ยงแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว ใช่ ออฟพี่ปอน
บอกได้นะอยากอ่ะ
เพลงมาเร็วออฟพี่ปอนเพลงมาเร็วทะเลสีดำ
ไม่ได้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 
เดี๋ยวไม่ ได้เอาใหม่ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ด็อกเตอร์เอาใหม่คนละอันคนละอัน
<laughs> อ๋อ
โอ้ยตึบ <laughs> คือ
<laughs> รู้เลยว่าคิดถึงเพลงอะไรอ่ะสองคนนี้อ่ะเออ
เฮ้ยตึบจริง เออ งี้คราวนี้
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
คราวนี้อย่างนี้ครับทุกคน
ไม่ทันอ่ะไม่ทัน
เออ
ไม่เป็นไรไม่ทันไม่เป็นไรจ้ะ
เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวหลังไมค์
ถ้าสมมติว่านะใครจะทำซีรีส์เกี่ยวกับอย่างนี้เนี่ยบอกนะอยากให้ช่วยอะไรมาบอกเลยจะไปช่วยทันทีเลยอยาก
บอก
อืม
เห็นเองเพราะว่าอยาก
ไม่พอพี่ปอนพูดอย่างเงี้ยพอพูดถึงในหัวพวกเด็กเรือเนี่ยกลิ่นกลิ่นทรายมาเลยนะกลิ่นทะเลมาเลยนะ
อืม ใช่ใช่มันจะต้องแบบว่า
อืม
ว่าพูดแล้วอยากเที่ยวเลยอ่ะ
มีกลิ่นของทะเล
เออ
เนาะจริงๆเราอยาก
อืม
ถ้าจะเที่ยวปุ๊บปุกอีกแล้ว
สีน้ำสีมรกตอยากเห็นแบบสภาพแล้วคืนเนี้ยเมืองไทยยังสวยมากเรื่องราวเหล่านี้ยังมีอยู่นะครับจริงๆแล้วก็โอ้โหจะยิ่งประกอบไปกับ
อืม อืม
การที่แบบว่ามีโควิดแล้วแบบปิดสถานที่ท่องเที่ยวคือธรรมชาติได้ฟื้นคืนแล้วว่าโหอยาก
อืม
อืม
รู้มากว่าตอนกลับไปดูอีกทีนะแบบจะงามขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยโหจริงๆอยากเห็นจริงๆแล้วคืออยากเห็นแบบแหล่งใต้อันแหล่งใต้ในห้วน
ครับ อืม
เออ
ใช่
อืม
เราให้มันแบบว่า
ตอนนี้ในหัวคิดถึงไหมใต้กงกับลูกเรือแล้วนะ
เออ ใช่ใช่ใช่
อุ้ย โอ้โอ้
ใช่มันอาจจะมีแบบว่าเออแบบ คือแบบสำนึกรักบ้านเกิดนึกออกไหมคือแบบว่าแบบ
อืม
<laughs>
เออมาเรียนกรุงเทพแล้วแบบพอจบเสร็จกลับเสร็จปุ๊บแล้วกลับไปพัฒนาแบบท่าเรือที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบ
พี่ปอน เขียนเ
อืม
สะพานปลาที่บ้าน
ขียนเองนะทำเขียนเองนะทำ production กันดีกว่าถ้างั้นอะ
อืม
โอ้ยอารมณ์อ่ะถ้าสมมติว่ามีเงินทุนมาให้ทำ
เออก็ไม่แน่น
เอาจริง
อื
ะ
เออก็
ม
เออ
ทำนะเออถ้าสมมติว่าจะอ่ะก็จะรวมตัวเลยนะเอาด็อกเตอร์มากลับมาป๊อปมาออฟมา
อืม
ไม่แต่ถ้าเกิดพี่เจมส์อยู่ด้วยพี่เจมส์ต้องเป็นนางเอกหรือเปล่า
ไม่ใช่งั้นขออย่างนี้
ย้อนใหม่
พี่ปอนคิดพล็อตอย่างนี้มานะบอกว่าให้พระเอกเป็นนายหัวใช่ไหมส่วนนายเอกนั้นมาจากอีสานจะพูดอีสานกับนึกใต้กันอืมฉันชอบ
อ่า เนาะ
I love อืม
ต้องเราต้องไฟเราต้องไฟกันให้สนุกแล้วก็ต้องมีแบบว่าแบบรักยมอย่างเงี้ยเป็นแบบคนเหนือ
เออ
<laughs>
อะไรอย่าง
อืม
รักยมเป็นคนเหนือ
เงี้ยเออ
เออเป็นคนเหนืออะไรอย่างเงี้ยเออมัน
เออแล้วก็ต้อง เออแล้วก็ต้องมีคนงานที่เป็นไต้ก๋งเนี่ยเป็นคนสุพรรณหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ฉันหาสปอน
เอา
อืม
เซอร์ให้ได้ละ
ให้แบบว่า
หาสปอนเซอร์ให้ได้ละททท
เออ
เออ
<laughs> ต้องดูต้องแบบเราต้องแบบว่าเนาะเฮ้ยจริงๆ
เออ
อืม
เพราะว่าเสน่ห์ของเมืองไทยอ่ะแบบเนี้ยจริงๆไม่ใช่แบบว่าเราคุยกันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แล้วอย่างนี้นะคืออันนี้คือมันเป็นวายบวกซอฟต์พาวเวอร์มันจะกลายมาเป็นเรื่องแบบ
อืมอืม
โหมันสุดนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับตอนเนี้ยสิ่งที่มีอิทธิพลมากที่สุดคือวายนะ
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่
อืม
จริงๆสิ่งที่มีอิทธิพลมากที่สุดคือวายแล้วถ้าสมมติเราทำแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วพอโควิดมันหยุดเนี่ยโอ้โหเชื่อมากเชื่อมั่นมากๆเลยว่าแบบว่า ทุกอย่างมันจะดีขึ้นแล้วกลับมาเร็วมากถ้าเราใช้แบบ วายนำจริงเพราะว่าตอนนี้คือแบบโอ้โห
อืม
อันนี้ก็เป็นแบบความคิดเห็นส่วนตัวเฉยๆนะครับแล้วก็เป็นความคิดเห็นแค่
อืม
ไม่หรอกเขาเรียกว่าความฟุ้งของเรา
วงแคบๆของเราเนี่ยนะครับ ใช่ใช่อยากเห็น
อืม
เรียกไปเลยตรงๆออฟว่าเพอเจอ
จริงๆอยากเห็น
เพอเจอ
ไม่เจอ
แรงดับฝัน
หมวยอ่ะเออพูดน้อยต่อยหนักเดี๋ยว
คนอื่นเขาแค่ปาดเค้กยาย มันแม่นางคนนี้คือคว่ำเค้กสุด
เออ
เสีย เออ
เออ
อันนี้แหละครับนั่นก็คือแบบว่า Bite Me ในเวอร์ชันของพวกเรา PakheChannel นะครับเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเราจะไป
ครับ
bite ใครยังไงได้บ้าง หรือว่าเราจะไปขบไปกัดใครเรื่องไหนยังไงบ้าง เพียงแต่ว่าแน่นอนสิ่งที่เราไปขบไปกัด เราไม่ได้ขบกัดแบบ อยากจะกระชากมัน
เจตนาลายอะ
อืมอืมอืม
อืม
มันจะแค่แบบว่าไปแบบ
นิดหนึ่ง
นุ่มๆ soft ๆแบบเหมือนแบบที่เราแบบว่าเอ็นดูกันเนาะอะไรอย่างนี้
ครับ อืม
โอเค ขอบคุณมากๆนะครับกับ
ยินดี The Dream and Destiny
ใช่ Dream and
เดซินี่
Dream and Destiny The Dream and Destiny อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่รู้รายละเอียดอื่นๆเลย
Destiny อื ม
ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมก็มาบอกเรากันหน่อยเนาะลูกบ้าน
ใครรู้ มาบอกพวกเราด้วยเนาะนะครับ
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้พวกเรา4คนคงต้องลาไปก่อนนะครับเพราะว่าไม่รู้จะขอบคุณใครจริงๆไม่รู้จัก
<laughs>
<laughs> แรงมากแต่ว่ายังไงมาบอกกับพวกเราเนาะ
ขอบคุณลูกบ้านขอบคุณลูกบ้าน
ใช่คนรู้บ้านที่มาบอกเรา
ขอบคุณลูกบ้านที่ติดตามกันนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์หรือว่าให้รายละเอียดพวกเราด้วยรวมถึงแนะนำทีมงานด้วยเนาะอ่ะโอเคครับช่องปากฮี4คนเราที่ถึงแม้จะแก่ก็แก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นานก็ใช่แค่นี้แหละครับเพราะว่า
ใช่ครับ
อืม
แล้วไม่มีแล้วจริงๆซึ่งความรู้ว่าแบบไปเอาเรื่องอะไรมาแล้วแบบว่ามาดูมีข้อมูลข้างหลังก่อนหรือเปล่าไม่รู้จ้าบอกก่อนเลยไม่รู้จ้าไม่รู้จริงๆไม่ใช่แบบไม่รู้แบบว่าเฟกว่าไม่รู้อันนี้เราไม่รู้จริงๆบอกเลยนะแค่นี้แหละครับ4คนต้องลาไปก่อนแล้วครับแล้วก็เป็น
อืม <laughs> ไม่รู้
react ที่แบบว่า <laughs> ไม่มีข้อมูลเลยจริงๆหาไม่ได้จริงๆอ๋อเขินว่ะอ่ะไปแล้วครับทุกคนแล้วเจอกันกับคลิปหน้า
อืม
Special Edition ของพวกเราจะเป็นเรื่องอะไรยังไงแบบไหนยังไงก็ติดตามกันนะครับลาแล้วครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขินว่ะพูดไม่ทัน
มันกลายเป็นไต้กงใช่ไหม